ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ
Ghost MF นะครับ
วัยรุ่น
มันแปลว่าอะไรครับโรฮิงญา
ก็พวกชาวเขมรนั่นแหละครับผม
อ๋อครับผม
ตัวละครนะครับผมขอซื้อตัวละครฟรีก่อนครับ ตัวละคร คอยครับ
หมาทั้งตัวเลยครับคนนี้ครับผม แป๊บนึงผมเปิดปืนก่อนนะครับ เดี๋ยวหาซื้อปืนก่อน อ่าปืนนี้เหรอครับผม
ปืนที่อะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับผม สเปซสเปซ
มาครับ มึงบ้าปะวะ
ห้องห้องสิบแปดห้องสิบแปด
ปืนยังเหรอ
ปืนเหนียวเนี่ยครับผมครับ เอส จี ห้าห้าศูนย์
เอส จี มีบ้านพ่อของมึง
มีครับมี
เอสจี มีเว้นวรรคเหรอ
มีมี
เอส หรือ เอช
เอส เอสจีห้าห้าศูนย์เว้นเว้นห้าห้าศูนย์ด้วย
ขวาที่จะบอก เอช จี มันเหรอ
S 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 เป็นงูอะครับ
H หรือว่า
S ครับ S
S หรือว่า H บ้านหรือหนึ่ง
S ไอ S S ครับ S
อ๋อหอปืนกระโบกกระโบกนี่กูว่า ปืนกากากครับของวัยรุ่นโรฮิงญาตังไม่พอมาซื้อแล้วครับผมมามา
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหอะ
เริ่มมือกดดีวะเฮีย
Okay, let's go.
โอเค let's go
เขาใช้มาโค
สมัยก่อนพวกเรานี่คือ
อันนี้
แชมป์โลกเลยครับผม
แบบแบบแบบขอตั้งครับขอตั้งคาได้ครับ
ฮะ เฮ้ย เอาแล้วครับ
ครับ เฮ้ย มึงจะเป็นแมทหาพ่อมึงหน่อยควาย
อ่า
เฮ้ย
เอ้ยเจ็บนะเจ็บนะ
เฮ้ย
<laughs>
เว้ยเว้ยกระจอกหมา ได้แค่เล่นเหลี่ยมได้แค่เล่นเหลี่ยมเลยควายเอ้ยสะทุนกาก
นะโดนนะโดนนะ
โอ้โหเอ็มปืนพังครับพี่น้องชาวยุโรป ออกมาใส่หัวแดก ปังปังปังโอ้บันนี้
<laughs> แน่
Headshot.
Headshot Headshot คนนี้เป็นแชมป์โลกใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วลดตัวลงมาครับ
อ๋อ
Headshot.
นู่หน้ากากรถอีกว่าปืนใหม่เง่งตั้มอ๋อหอปืนกระโปงกระโบกนี่กูว่า
จะเป็น win ว่ะได้ไหม
วิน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 
โอเคเอาปรับเป็นเก้า win นะครับผมโอเคไหมครับ
โอเคครับ
ช่วงนี้อาจจะลงแต่คลิป PB นะครับ
Okay, let's go.
พอเรากลับตัวกลับใจมาเริ่มต้นใหม่กับเกม PB นะครับ เอฟ ซี
Helmet protection.
หมอกผมหลุดแล้วครับ
จุ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
Headshot.
ขนาดกูใส่หน้ากากหมาเรายังบ่ได้ช่วยเว้นอย่างซะหน่อย
โอ้โหยิงไม่โดนหัวเลย
ปืนตาย ขนาดกูตายกูอ่ะตัวละครมึงเหลือตัวใดรอยซี่วะ
รอยเดียวใส่แม็กใส่แม็ก
เออจุ๊บปุ๊บเอ้ย
<laughs>
Headshot.
เอ้า
ไอ้จ่อไอ้ควาย
แต่เหมือนเหมือนใส่หน้ากากแต่อะเอ้าเฮ้ย
แต่เลีย แตก โง่
โอ้เกิน
แตกไปดิโง่เอ้ยโง่โง่เหมือนควายเลยเหี้ย
อ่าได้ดีครับ
Headshot.
ปืนผมก๊อตเกินนะฮะ
เฮ้ย
สะบัดสะบัดสะบัดเออแล้ว
ดีละกลัวดีละปืนกลัวอาซินะไม่แน่รู้ปักเราแล้วแม่รู้
อ่ะ
อายุโอเคอายุโอเคเฮ้ยจุ๊บ
ตุ๊บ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 โอ้
โอ้โดนสักเม็ดเลย
โอ้โอ้มาน่าเล่นเลย
แตก โง่ แตกเป็นโง่วัยรุ่นโรฮิงญาของแท้ครับจุ๊บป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 ุ๊บ ยิงป้ายให้ระเบิดเลยครับพี่น้องชาวยุโรปฮอลแลนด์สวีเดนอะไรก็มาเถอะครับ
เออ
โอ้โหมึงปืนยังปืนมึงยังแห้งก็แต่น่ะ
แฮงกะ
แต่จีดเม็ดเดียวกูยังว่าเลือดเหลือหกเจ็ดล่ะ
สโมกสโมกบนกลัว
เฮ้ย วันเราเลยแม่ลูกตายเลยมาซิ่งเส้นมานิ่งเส้นมาได้ปีควาย โอ้ยบหมวนบะเล่นปืนกากาจี โอเอเมื่อแรงครับดูเหมือนว่าเขาจะปรับลงนะครับตอนผมไปแข่งผมก็ใช้ โอเอในการเล่นนะครับ
Headshot.
ไปเล่นกับพ่อบ้านไหม ยิงฟ้าเอกสองกับมึงยิงหัวเฮ้ยทำไมตลอดเล่นหมดวะ
Headshot.
นี่แหละกูอ่ะแม่งยิงเข้าหัวอีปอบซ้อนอ่ะ บ่ได้สักหน่อยไอ้กากหมา บ่หมวนเนี่ยยิงหัวแตกง่ายเกินกูอ่ะ
เฮ้ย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 เกือบแล้ว โอ้เฉียดหัวเฉียดหัว
จอกพี่อ่ะสถิติการเล่น PB ของผมมัน มันเป็นตำนานแล้วทุกนี้ก็แพ้เด็กใหม่ยุคใหม่หมดแล้วครับ
ใช่ครับ
เพราะผมแค่อยากจะให้คนอื่นได้เกิดบ้างครับ
จริงเหรอ เฮ้ยเจ็บจังวะ
แต่โอ้บอกแล้วครับเจ็ดห้านะครับเจ็ดห้าดูเอา เฮ้ย
เฮ้ย คุณเสียวหลังมัน
จอกตายไปโอ้
วิ่งไม่ทันนะครับ พี่เกมแล้ว
Headshot.
อ้าว มันน่าจะเน็ตหลุดนะครับทุกคน หายไปแล้วครับ
Okay, let's go.
โลแพ็ก
บะหม่อนกูนี่รุดอ่ะ
เออกี่มึงเน็ตหลุดตาหนึ่ง
กูนี่รุดบะหม่อนจิ
เออ
แล้วมึงจะฆ่าหาพ่อมึงเลยควาย จุ๊บปุ๊บ
อยากอัดตัวไหมครับ
อัดตัวอัดหัวหาพ่อมึงเหรอไอ้ควายเอ้ยยืย โอ้เล่นหาพ่อมึงมี พ่อของมึงแกงจริงดิ
Red team win.